สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำประโยชน์และสรรพคุณ ลูกใต้ใบครับ ประโยชน์ของลูกใต้ใบมีดังต่อไปนี้ ช่วยปกป้องตับจากพิษของสารเคมี ช่วยรักษาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งตับให้มีอายุยาวขึ้น ใช้เป็นยาบำรุงร่างกาย บำรุงธาตุในร่างกาย เจริญอาหาร รักษาโรคตา ช่วยควบคุมและลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยแก้ ลดความดันโลหิต แก้ไข้ลดความร้อน ช่วยแก้ไข้ทุกชนิด รักษามาลาเรีย ช่วยแก้อาการไอ ช่วยแก้หืด ช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ขับเหงื่อ ขับปัสสาวะ ขับเสมหะ แก้ท้องเสีย แก้ปวดท้อง ท้องมาน แก้บิดข้อฤดูขาว ไข้ประจำเดือนของสตรี รักษาไข้ทับฤดู ช่วยบำรุงสายตา ทำให้สายตาดี บำรุงตับ ช่วยแก้พิษตานซาง แก้น้ำเหลืองเสีย รักษาดีซ่าน รักษา ปวดข้อ ปวดกระดูก ลดอาการอักเสบ ขนาดและวิธีใช้มีดังนี้ครับ แก้ไข้ให้นำต้นสดหนึ่งกำมือต้มกับน้ำประมาณสองถ้วยแก้ว จากนั้นเคี่ยวจนเหลือน้ำหนึ่งถ้วยแก้วครึ่ง รับประทานครั้งละครึ่งถ้วยแก้ว รักษาโรคเริม ให้ใช้ลูกใต้ใบห้าใบตำผสมกับเหล้าแล้วคั้นเอามาแต่น้ำ จากนั้นใช้สำลีชุบน้ำยามาแปะตรงที่เป็น รักษาอาการปวดข้อใช้ยอดอ่อนมาต้มกับน้ำแล้วดื่มรักษาอาการปวดข้อปวดกระดูก แก้ปวดเมื่อย นำลูกใต้ใบมาล้างและสับเป็นชิ้นเล็กๆ ตากแดดให้แห้ง ต้มใส่หม้อดินนำมาดื่มแทนชา แก้ไอ นำใบอ่อนของต้นลูกใต้ใบหนึ่งกำมือ ต้มกับน้ำสองแก้ว เคี่ยวจนเหลือน้ำหนึ่งแก้วครึ่ง ใช้จิบแก้ไอ ขับประจำเดือนให้ นำต้นลูกใต้ใบมาต้มกินก็จะช่วยปรับสมดุลเลือดลมในร่างกายทำให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ ไข้ทับฤดูให้นำลูกใต้ใบทั้งห้ามาล้างน้ำสะอาด นำมาตำผสมเหล้าขาว คั้นเฉพาะน้ำยามาดื่มครั้งละหนึ่งถ้วยชา บำรุงสายตา ให้ใช้ผลต้มดื่มและยังช่วยโรคตาได้อีกด้วย กำจัดพิษออกจากตับ ใช้ต้มดื่มติดต่อกันประมาณหนึ่งสัปดาห์ ป้องกันไม่ให้ทำลายตับ ถูกทำลายจากสารพิษต่างๆ และช่วยบำรุงตับ เห็นไหมครับ ต้นลูกใต้ใบมีประโยชน์มากมาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับ